ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแก่ท่านญาติทุกท่านนะครับ วันนี้พระอาจารย์มาพบกับพวกเราเรื่องของการกล่าว สัมโมทนียกถานะครับ หรือการกล่าวอนุโมทนา การกล่าวอนุโมทนานี้ เป็นพุทธานุญาตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุญาตให้พระเถระ รูปใดรูปหนึ่ง กระทำการอนุโมทนาคาถา หลังจากที่รับการบำรุงเลี้ยงจากญาติโยมแล้วนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันนั้นนิยมอยู่พร้อมกันในการกล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร การกล่าวสัมโมทนียกถานี้เป็นการกล่าวถ้อยคำแสดงความยินดี เมื่อ มีผู้มาทำบุญ จุดประสงค์นั้นเพื่อให้ผู้ที่มาทำบุญนั้นเกิดความปิติยินดี อาจหาญร่าเริงบันเทิงใจ ในผลบุญกุศลที่ตัวเองได้กระทำประการหนึ่ง ประการต่อมาก็เป็นการให้ธรรมะกับเขา ธรรมะบทสั้นๆ เพื่อให้เขาทราบถึงอานิสงส์ของทานของบุญของความศรัทธา รวมทั้งเป็นการชี้แนวทางปฏิบัติในการทำบุญ อย่างถูกวิธี ยังจิตของผู้ให้ทาน ผู้ทำบุญ ให้เกิดความอาถรรพ์ร่าเริงนั้น มีอานิสงส์ทั้งผู้กล่าวและผู้รับ ผู้กล่าวนี่จะเป็นการให้ธรรมะ แสดงธรรมบทสั้นๆนะครับ ก็จะทำให้มีอานิสงส์คือ มีเสียงไพเราะ มีปัญญามาก นะครับ เป็นที่รักที่เคารพนับถือของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย ส่วนผู้รับนั้น เมื่อมีจิตใจอาถรรพ์ร่าเริงบันเทิงในธรรมแล้ว ก็จะปลื้มใจในการทำบุญ ความปลื้มใจในการทำบุญนี้ครับ จะมีส่งทำให้บุญกุศลเวลาจะส่งผลต่อเนื่องมากกว่า ผู้ทำบุญทั่วๆไปที่ทำบุญแล้วไม่ได้ปลื้มใจ รวมทั้งเขาจะได้ข้อวัดปฏิบัติธรรมเนียมปฏิบัติ ในการทำบุญทำทานให้ถูกวิธีไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นการกล่าวสัมโมทนียกถานั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ การกล่าวสัมโมทนียกถานั้น มีขั้นตอนหลักๆอยู่4ขั้นตอน ประการที่1คือกล่าวทักทาย ประการที่2คือกล่าวสัมโมทนียกถา ประการที่3คือกล่าวอำนวยพร และประการที่4คือการสวดมนต์ให้พรนะครับ ยกตัวอย่างการกล่าวทักทาย เช่นว่า เจริญพรท่านทานบดีทุกท่าน ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับพรพระ อันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ของพระอริยเจ้ามาแต่ สมัยพุทธกาล ขอเรียนเชิญทุกท่านหลับตารวมใจ ตามระลึกนึกถึงบุญกุศล ที่เราได้ตั้งใจมาถวายภัตตาหารและไทยธรรม ในวันนี้สักครู่หนึ่งนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นการให้เขารู้ว่า พระจะให้พรแล้ว จะต้องวางใจอย่างไร ก็คือต้องหลับตารวมใจ ให้ใจเป็นสมาธิ แล้วตามระลึกนึกถึงบุญกุศลนะครับ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี เคยให้โอวาทไว้ว่า เวลาที่พระให้พร ให้อธิษฐานจิต ในขณะที่พระสวดมนต์ให้พร คำอธิษฐานจิตนี้จะติดกับพรพระไปถึงพระนิพพาน จะทำให้ผังชีวิตของเรา ชัดเจนและเป็นไปตาม ที่เราตั้งความปรารถนาเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นการคำกล่าวสอน ถึงข้อปฏิบัติ ในขณะที่พระให้พรว่าญาติโยมนั้นควรทำอย่างไร ขั้นตอนที่สองคือการกล่าวอำนวยพร หรือบทสัมโมทนียกถานี้เองนะครับ เนื้อหาของคำให้พรนั้น จะต้องกระชับ คือไม่ยืดเยื้อนะครับ ประโยคแต่ละประโยคนั้นต้องมีความหมายในตัวเอง แล้วประโยคต่อประโยคนั้นต้องมีความสัมพันธ์อันต่อเนื่อง ส่งกันเป็นทอดทอดไป นะครับ แล้วก็ ยกใจของผู้ฟัง ให้ปิติ อิ่มเอิบอาถรรพ์ร่าเริง ในบุญกุศล รวมทั้งประการที่สำคัญก็คือ ต้อง ให้ความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการทำทานการทำบุญไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าครบองค์ประกอบ นะครับ พระอาจารย์จะยกตัวอย่างของการกล่าว สัมโมทนียกถาสักบทหนึ่งนะครับ เริ่มต้นเราก็เชิญชวนญาติโยมเข้าหลับตา พอเข้าหลับตาแล้วเราก็เริ่มกล่าวสัมโมทนียกถาเช่นว่า ชีวิตของพระภิกษุสามเณร ดำรงอยู่ได้ด้วยภัตตาหาร ที่สาธุชน นำมาบำรุงเลี้ยงถวาย คนแล้วคนเล่า สืบเนื่องกันเรื่อยมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล จนถึงปัจจุบัน ประดุจระลอกคลื่น ที่ซัดเข้าสู่ฝั่ง ระลอกแล้วระลอกเล่า ข้าวปลาอาหารนี้ นอกจากจะแปรเปลี่ยน เป็นเลือดเป็นเนื้อ เป็นชีวิตของพระภิกษุสามเณร เพื่อให้สามเณร ดำรงกิจในทางพระพุทธศาสนา ดังที่ได้ตั้งใจปฏิญาณไว้ในวันออกบวชว่า สัพพทุกขนิสรณะ นิพพานะสัจจิกรณัตถายะ แปลความว่าข้าพเจ้าออกบวชเพื่อสลัดกองทุกข์และทำพระนิพพานให้แจ้ง ข้าวปลาอาหารนี้ จึงเป็นอาหารทิพย์ คือเป็นอาหาร ที่เป็นไปเพื่อหนทางสวรรค์และพระนิพพาน ทั้งของพระภิกษุ และของท่านทานบดีทั้งหลายที่ได้ตั้งใจมาถวายภัตตาหารในวันนี้ ท่านทานบดีทั้งหลาย มหาสมุทรไม่เคยอิ่มด้วยน้ำฉันใด ท่านทานบดีทั้งหลายก็ไม่เคยอิ่มด้วยการสั่งสมบุญฉันนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างของการกล่าวสัมโมทนียกถาบทสั้นๆนะครับ เพื่อให้ ญาติโยมเขา ได้มีความอิ่มเอิบเบิกบานใจนะครับ พวกเราสามารถ ไปศึกษาบทสัมโมทนียกถาบทตัวอย่างได้นะครับ มีประมาณ100บท ในหนังสือ2เล่ม ชื่อหนังสือร่าเริงบันเทิงใจด้วยสัมโมทนียกถาเล่ม1และเล่ม2นะครับ ขั้นตอนที่3คือการกล่าวอำนวยพรนะครับยกตัวอย่างนะครับ ต่อจากนี้ไปคณะสงฆ์ จะได้พร้อมใจกัน ตั้งจิตอธิษฐาน โดยอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย รวมทั้งอำนาจทานกุศลที่ท่านทานบริทั้งหลายได้ตั้งใจ กระทำไว้ดีแล้วในอดีต และได้กระทำในวันนี้ขอบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลกันเข้าให้เป็นตบะเดชะ พลวปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ท่านทานบดีทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัตวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน ให้มีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยืนนาน ในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้สำเร็จผล ดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการ อันหนึ่งมาถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญอันนี้เป็นตัวอย่างของการกล่าวอำนวยพรนะครับ อาจจะปรับให้เหมาะสมก็ได้นะครับ ตามแต่ท้องที่ที่เราไปอยู่กัน เวลาอ้างก็อ้างอิง พระรัตนตรัย อ้างอิงครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบารมีมากๆนะครับ แล้วก็อ้างอิงบุญกุศล ที่ เจ้าภาพได้มาทำบุญกันนะครับ จบจากการกล่าวอำนวยพรก็เป็นการสวดมนต์ให้พรนะครับ การสวดมนต์ให้พรมีข้อปฏิบัติดังนี้นะครับ เริ่มต้นเรานั่งพับเพียบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น ปรับไมค์นะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดี คำว่าพอดีก็คือให้ไมค์นั้น ชี้เข้าหาปากของเรา ตำแหน่งปลายของไมค์ให้อยู่ห่างจากปากประมาณ1ฝ่ามือไม่เกิน1คืบ ตามแต่ระดับเสียงของไมค์นะครับ เมื่อ จะเริ่มกล่าวสัมโมทนียกถาขั้นตอนต่อไปก็คือเชิญชวนญาติโยมเข้าหลับตาครับ การหลับตาทำให้ใจเขาเป็นสมาธิ แล้วจะทำให้การฟังธรรมนั้นการรับพรนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นครับ เพราะอยู่ในสภาวะที่ตั้งใจรับพรนะครับ ผู้ที่มาให้พรมีความจำเป็นนะครับ มันจะมีหลัก ในการประเมินการให้พรเนี่ยอยู่ประมาณ4เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือน้ำเสียงต้องดังพอครับ บทให้พรจะดีเท่าไหร่ก็ตามถ้าเสียงไม่ดังคนฟังไม่ดีครับ 2อักขระ โดยเฉพาะรอเรือกับลอลิงต้องชัดเจนนะครับ ซึ่งมักจะผิดพลาดกันเสมอๆเรื่องนี้สามารถฝึกได้ครับ ฝึกก่อนล่วงหน้าเลยครับ เรื่องที่3คือน้ำเสียงที่ให้พรต้องสุภาพ นะครับ อย่าแข็งกระด้าง เพราะเราไม่ได้ฝึก ภาคสนามกับญาติโยม เราไม่ให้พรครับ เสียงต้องสุภาพนะครับ นุ่มก็ให้นุ่มเป็นธรรมชาติ อย่าให้รู้สึกว่า ตั้งใจให้มันนุ่มเกินไปจะดูไม่ดีนะครับ ให้เป็นความสุภาพนะครับ ส่วนขั้นตอนที่4หรือการประเมินเรื่องที่4ก็คือ เป็นการประเมินจังหวะครับจังหวะในการหยุด ให้ลงพอดีพอดีคำครับเช่น ชีวิตของพระภิกษุสามเณร ดำรงอยู่ได้ ด้วยภัตตาหาร ที่สาธุชนนำมาหล่อเลี้ยง คนแล้วคนเล่า สืบเนื่องกันเรื่อยมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับมีจังหวะในการลงให้พอเหมาะพอดีคำไม่ยาวจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มให้พรครับ เป็นไปตามขั้นตอนนะครับตั้งแต่ทักทาย กล่าวสัมโมทนียกถา กล่าวอำนวยพรและก็สวดมนต์ให้พรนะครับ ผู้ที่รับสัพพี มีความจำเป็นต้องคัดนะครับ อย่าให้เสียงต่ำหรือเสียงสูงจนเกินไป เพราะจะเป็นคีย์เสียงในการนำเสียงของคณะสงฆ์ทั้งหมด ถ้าต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปนะครับ เสียงออกมาก็จะไม่น่าฟังครับ ญาติโยมแทนที่จะได้ความปิติกลับไปนะครับ จะรู้สึกรำคาญหงุดหงิดใจว่าเอ๊ะ ทำไมพระที่จะมารับสัพพีไม่ได้คัดมาหรือนะครับทำให้เสียงให้พรออกมานั้นไม่ไพเราะไม่เหมาะสมนะครับ ก็ขอให้ดูให้ดีนะครับ ถ้าเราให้ความสัมพันธ์ กับการ กล่าวสัมโมทนียกถาแล้วนะครับ ก็จะทำให้ญาติโยมเกิดความเลื่อมใสศรัทธา รู้วิธีปฏิบัติในการทำบุญให้ทานที่เหมาะสมถูกต้อง นะครับ คนให้ก็ได้บุญ คนให้พรก็ได้บุญนะครับ เป็นการแสดงธรรมประเภทหนึ่งนะครับ คนรับพร ก็อิ่มเอิบเบิกบานใจ ผู้ที่ไม่มีศรัทธาก็จะเกิดศรัทธา ผู้ที่เกิดศรัทธาแล้วก็จะศรัทธายิ่งขึ้น ความศรัทธานี้ เป็นเหตุนำไปสู่ หนทางสวรรค์และพระนิพพานนะครับ เหมือนกับน้ำ ฝนที่ตกในที่สูง น้ำจากที่สูงนั้น ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำ ยังห้วยหนองคลองบึงให้เต็ม ยังแม่น้ำให้เต็ม และไหลไปสู่มหาสมุทรชั้นใด ศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นในใจแล้ว ผู้นั้นรักษาศรัทธามั่นคง ศรัทธานั้นจะนำบุคคลนั้นไปสู่หนทางสวรรค์และพระนิพพานในที่สุด ก็ขอจบเรื่องการกล่าวสัมโมทนียกถาไว้ถึงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ